เอาละค่ะเรากลับเข้ามาพูดคุยกันนะคะสำหรับคุณผู้ชมที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการนอนไม่หลับนะคะสามารถที่จะโทรศัพท์เข้ามาพูดคุยหรือว่าขอคำแนะนำกับคุณหมอวิวัฒน์ได้ที่หมายเลขโทรศัพท์นะคะศูนย์ สอง หก แปด เก้า สาม หก เจ็ด สามนะคะศูนย์ สอง หก แปด เก้า สาม หก เจ็ด สามนะคะเราจะไปพูดคุยกับอาจารย์กันต่อนะคะอาจารย์คะอาจารย์บอกในช่วงแรกบอกว่าส่วนใหญ่แล้วการนอนไม่หลับเนี่ยแพทย์จีนถ้าพูดถึงเรื่องของความรู้สึกข้างในหรือว่าใจเนี่ยแพทย์จีนจะมองข้างในเป็นเป็นเมนหลักแต่ไม่ได้หมายความว่าจะไม่มองปัจจัยภายนอกนะแต่เราจะมองว่าปัจจัยภายในเนี่ยก็เป็นเป็นตัวกระตุ้นที่ก่อให้เกิดด้วยส่วนหนึ่งเหมือนกันนะคะอาจารย์บอกว่าปัจจัยภายในเนี่ย อวัยวะทุกส่วนมันมีผลทำให้การนอนไม่หลับเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วจะเกิดจากธาตุน้ำกับธาตุไฟ ตัวแทนของธาตุน้ำในร่างกายเราก็คือไต ตัวแทนของธาตุไฟในร่างกายเราก็คือใจหัวใจเรานี่ใช่ไหมอาจารย์
ครับ
แต่คราวนี้เรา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 มักจะรู้ว่าผู้สูงอายุทุกคนนะคะอาจารย์เวลาอายุมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยอวัยวะทุกส่วนอย่าว่าแต่ไตกับใจเลยทุกส่วนไม่ว่าจะเป็นสัญลักษณ์ของธาตุทองธาตุไม้ธาตุดินเนี่ยมันมันย่อมพร่องไปตามกาลเวลาตามสังขารของคนเราอยู่แล้วล่ะด้วยเหตุนี้หรือเปล่าคะเลยทำให้การทำงานของ ไตก็ดีใจก็ดีหรือว่าอวัยวะทุกส่วนก็ดีมันเหมือนกับเรามักจะเห็นผู้สูงอายุนอนไม่ค่อยไม่ค่อยอิ่มหรือนอนไม่ค่อยพอหรือนอนไม่หลับกันเยอะ
มันจะเป็นเป็นอย่างที่คุณอ้อยบอกนะครับ มันจะไปตามภาวะของ
อืม ค่ะ
ร่างกายที่แปรเปลี่ยนไปเราสังเกตที่ว่าเด็กทารกเนี่ยพอเกิดมาเนี่ยนอนวันหนึ่งจำนวนชั่วโมงนี่
ค่ะอาจารย์ อืม นานมากวันหนึ่งก็หลายรอบด้วย
สูงมาก เหมือนกับ เหมือนกับว่าเขาอาจจะเป็นแบตเตอรี่ใหม่ถ้าเราเทียบอย่างเงี้ย
ค่ะ
คือชาร์จเต็มที่เลย
อืม
นะแล้ววัยหนุ่มสาวเนี่ยก็จะเป็นวัยที่ สมมติว่าวัยรุ่นเนี่ยนะ
ค่ะ
ไม่นอนสามวันสามคืนเนี่ยไม่เป็นไร
เขาก็ยังอยู่ได้ใช่ใช่
ยังอยู่ได้แต่คนมีอายุแล้วเนี่ยถ้าอดการอดนอนสักคืนหนึ่งโอ้แย่เลย
อืม
นะครับสมัยโบราณเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยรุ่นผมหนุ่มๆเนี่ยเวลาเขารับเจ้าสาวเนี่ยมักจะไปรับตอนคืน
ค่ะ ค่ะ อืม
สมัยนั้นสบาย นะครับ
ค่ะค่ะ
สบายมาก
ค่ะอาจารย์คะเดี๋ยวอ้อยขออนุญาตรับสายจากทางบ้านนะคะคุณคุณจิตศิริเหรอคะจากกรุงเทพนะคะเดี๋ยวขออนุญาตรับสายนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณอ้อยคุณหมอสวัสดีค่ะ
คุณจิตศิริอยู่ในสายไหมคะเดี๋ยวแป๊บแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวรอให้ทีมงานของเราปรับเสียงของคุณจิตศิริแป๊บหนึ่งอย่าเพิ่งวางสายนะคะแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวเราคุยกับอาจารย์สักนิดหนึ่งก่อนนะคะสรุปแล้วอาจารย์อาจารย์มองว่าผู้สูงอายุเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องการนอนไม่หลับค่อนข้างจะสูงกว่าวัยอื่นๆถูกไหมคะอาจารย์
ถูก ถูกครับ ถูกครับ
แล้วจะทำอย่างไรดี
ก็ต้องรู้สาเหตุก่อนว่านอนไม่หลับเพราะอะไร
อืม
นะครับ แล้วก็อย่าไปคำนึงเรื่องว่ามันนอนไม่หลับบางครั้ง
ค่ะ
คำนึงมากเกินไปเหมือนกับเป็นการสะกดจิตตัวเอง
ค่ะ
ถ้าที่เราพบเฮ้ยคืนนี้ฉันต้องนอนไม่หลับแน่เลย
มันกังวลอ่ะ
กังวลพอยิ่งกังวลเนี่ย
อืม
จิตมนุษย์มันเป็นอะไรที่แบบ บังคับไม่ได้มันจะไปด้านตรงกันข้าม
ค่ะ
บอกคืนนี้ต้องฉันต้องนอนไม่หลับ
อืม
แน่เลยก็คือเท่ากับคุณเมมไว้แล้วว่าคืนนี้คุณจะนอนไม่หลับ
อ่าใช่ ค่ะนะคะ มีสายไหมคะอ่ะขอรับสายคุณจิตศิรินะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
คุณจิตศิริคะ
สวัสดีค่ะ
คุณจิตศิริจ๋าอยู่ในสายไหมเอ่ย
อยู่ค่ะสวัสดีค่ะ
อยู่ในสายไหมคะอ่ะไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวยังไงทีมงานจดคำถามของคุณจิตศิริมาก็ได้นะคะ และเดี๋ยวจะเอามาถามอาจารย์นะคะ ก็โทรศัพท์เข้ามา อย่าเพิ่งวางสายนะจ๊ะคุณจิตศิริเดี๋ยวยังไงฝากคำถามไว้กับทีมงานนะคะ และเดี๋ยวทีมงานจะเขียนแล้วก็ส่งมาให้อ้อยนะ และเดี๋ยวอ้อยจะถามอาจารย์ให้นะคะอ่ะอาจารย์บอกว่าเราต้องเราต้องรู้ก่อนสาเหตุคืออะไร
นะครับ
คราวนี้สาเหตุเนี่ยมันมันมันก็เยอะนะอาจารย์นะ
คือบางครั้งสาเหตุนี้ต้องให้คนอื่นมอง คนที่จะมองได้ดีก็คือคนที่รู้จักคนคนนี้ดี
อืม ค่ะ อืม
ว่าคนนี้นอนไม่หลับเพราะอะไร
ค่ะ
กังวลเรื่องลูกไม่กลับบ้านหรือเปล่า
ค่ะ
ถ้ากังวลเรื่องลูกไม่กลับบ้านเนี่ย ยาอะไรก็ช่วยไม่ได้
ส่วนใหญ่แล้วถ้าพูดถึงสาเหตุมันจะอยู่ทางใจทั้งนั้นเลยอะอาจารย์
ถูก ถูก
อาจจะแบบดีใจสุดๆตื่นเต้น เช่นวันพรุ่งนี้จะไปทำงานใหม่ หรือว่าวันพรุ่งนี้จะต้องไปรับปริญญาอย่างเงี้ย <laughs> เราจะเห็นมันเกิดจากใจแทบทั้งนั้นเลย
ใช่
ถูกไหมคะอาจารย์ไม่ว่าจะเป็นใจแบบดีใจสุดๆ
ใช่
เสียใจสุดๆ หรือ
กังวล
อารมณ์เหงาอารมณ์เศร้าอารมณ์กังวลเนี่ยเป็นมันเป็นตัวตัวต้นเหตุทำให้นอนไม่หลับทั้งนั้นเลย เพราะนั้นเราต้องรู้สาเหตุนี้ก่อน
นั้นผมเจอคนไข้เนี่ยผมรู้เลยว่า
ค่ะ
เมื่อคืนนอนหลับหรือเปล่า
อืม
ถ้าเขามารักษาโรคอาการนอนไม่หลับอยู่เนี่ยนะ
ค่ะ
ปรากฏว่าเขาบอกรู้ได้ไงเขาบอกเอ้าก็ยิ้มมาสักขนาดนั้น
อืม
ถ้าคนนอนไม่หลับมาเนี่ยก็จะน่าเศร้า
อืม อืม
นะ จะ จะมีความทุกข์มา
อืม
แต่ยิ้มมาขนาดนั้นนะสาเหตุอย่างที่ผมบอกว่าจากจากสภาพจิตใจที่คุณอ้อยบอกเหมือนกัน
ค่ะ
เช่นว่า
ค่ะ
ลูกไม่ยอมกลับบ้านหลายวัน พอลูกกลับบ้านมา
โอ้นี่วิตกกังวล
นะวิตกกังวลพอลูกกลับบ้านมาก็หลับแล้ว
ใช่ หลับหลับสบายแล้ว ใช่
แค่นี้เองเห็นไหมว่ามันต้องไปดูต้นเหตุว่า
อืม
นอนไม่หลับเพราะอะไร
อ
นะครับ
ืมค่ะ
บางคนเนี่ยนอนไม่หลับเพราะว่าเพิ่งเพิ่งเจอว่า
ค่ะ
โจรเข้าบ้านมาเอาโน้ตบุ๊กไป
โอ้ยัง
เห็นหลังแวบๆเลย แล้วที่บ้านไม่มีเหล็กดัดกำลังรอช่างมา ช่างกว่าจะทำเสร็จสองอาทิตย์ ถามว่าสองอาทิตย์ที่ก็นอนหลับทุกคืนไหม
ไม่ไม่หลับอาจารย์
ไม่หลับไม่หลับ
มันผวา
ผวาผวาตื่น
ทั้งหมดมันอยู่ที่ใจทั้งนั้นเลยนะอาจารย์นะ
อยู่ที่ใจอ่า
แล้วแล้วอย่างนั้นทำยังไงให้ให้ใจมันไม่ต้องไปคิดอะไรมากให้มันอยู่กลางๆ คือไม่ต้องเสียใจมาก ไม่ต้องดีใจมาก ไม่ต้องเหงามาก มันเป็นอะไรที่ทำยากเหมือนกันนะอาจารย์
ถ้าทางทางพุทธเนี่ย ถ้าทางพุทธเนี่ยอาจจะต้องแบบว่าสวดมนต์เนาะ
<laughs> อ่า
สวดมนต์ทำสมาธิ
แล้วก็ปล่อยวาง
นั่งวิปัสสนา
อืม
นั่งวิปัสสนาหรือนอน
อ่า
นอนนับลมหายใจตัวเอง
ค่ะ
สมัยก่อนเขาบอกว่าให้นับแกะ บางคนบอกว่านับบทล้าวละ
ค่ะ ยิ่งนับยิ่งไม่นอนอาจารย์อ้อยเป็น
อ๋อยังไม่เยอะนะนับไปเยอะ บางคนก็บอกว่านอนไม่หลับไม่เป็นไร
<laughs> เออ
ฉันจะดูโทรทัศน์ไปเรื่อยๆ
อืม
อย่างนั้นก็ไม่ถูก
ค่ะ
บางคนใช้ห้องห้องรับแขกเป็นห้องนอน
ค่ะ
นะทีวีเครื่องนึงเป็นเมตร
ค่ะ
และแสงของทีวี คุณลองคิดดูว่าถ้าคุณปิดไฟทั้งห้องหมดและไอ้แสงวาบๆของทีวีเนี่ย ต่อให้คุณหลับไปแล้วเนี่ย คุณก็อยู่ในภาวะของการหลับไม่สนิท
เพราะว่าตาเราหลับแต่ใจมันไม่ได้หลับตามตานะถูกไหมคะอาจารย์
ครับ
อืม
งั้นคนผมบอกกับหลายที่ว่า
ค่ะ
ถ้าคนที่นอนไม่หลับคุณโชคดีนะจริงๆแล้วคนคนที่นอนไม่หลับมักจะเป็นคนรวย
อืม คนที่นอนไม่หลับมักจะเป็นคนรวย ทำไมอะอาจารย์
คนจนเนี่ยนะ โอ้ นอนนอนไม่หลับนี่น้อยมาก
เพราะ
ใจไม่ต้องกังวลอะไรมาก
อืม
คนรวยนี่มีภาวะกังวลเยอะ
เออใช่
เยอะมากเรื่องเงินเรื่องเรื่องการสัมพันธ์ระหว่างคนนะฮะ
ใช่ใช่
มันทำให้นอนไม่หลับเอ้ยคนนี้
พรุ่งนี้จะไปงานจะใส่ชุดอะไร
เยอะเยอะ
จะจัดงานเลี้ยงที่ไหน จะซื้อรถ
งั้น
ยี่ห้ออะไร
คนจนนอนหลับได้สนิทกว่าคนรวย
<laughs> เออ อ่าอ่า
นะบางคนคนรวยเดินไปไปเห็นคนที่เป็นเขาเรียกว่าคนจรจัดเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันหลับสบายจังเลย
ค่ะ
ตัวก็สกปรกยุงก็ตอม
อืม อืม
ไม่เห็นมันสะดุ้ง
เออ แต่เขาหลับสนิทเลย
มันหลับ สนิทมาก
ใช่ใช่
ทำไม
ใช่ค่ะ
ใจไม่กังวล
เขาไม่ได้คิดอะไรมาก อืม
นะพรุ่งนี้จะมีกินหรือมื้อหน้าจะมีกินก็ยังไม่คิดเลย
ค่ะ อาจารย์แล้วการนอนไม่หลับเนี่ย มัน มันมีวิธีแก้นอกจากการใช้ยาไหม อาจารย์บอกว่าต้องรู้จากสาเหตุก่อนว่าสาเหตุมันมาจากอะไร โอเคเรารู้สาเหตุแล้ว แต่มันมีตัวอะไรที่เร่งทำให้เราสามารถดับสาเหตุได้ไหม
ผมมักจะลองแนะนำให้คนไข้ไปทำเองนะ
อืม
เช่นเอาน้ำมาครึ่งถัง
ค่ะ
น้ำอุ่นนะ
ค่ะ
จัดพอสมควรแต่อย่าลวกเท้านะครับเอาเท้าเนี่ยหย่อนลงไป
ค่ะ ค่ะ
สักครึ่งแข้งก่อนนอนนะ
แช่น้ำอุ่นอืม
ก่อนนอนบางคนก็แนะนำให้ไปอาบน้ำอุ่นก่อนนอน
เพราะอะไรคะอาจารย์
มันทำให้เลือดมันมีการไหลเวียน
อืม
แต่ถ้าถ้าอธิบายแบบวิทยาศาสตร์เนี่ยเอาถังน้ำที่มีน้ำอุ่นจัดเนี่ย
อืม
มาสักครึ่งสักแช่ได้ครึ่งแข้งเนี่ยนะ
ค่ะ
แล้ว เติมน้ำส้มสายชูไป
ค่ะ
สูตรเขานะ
ค่ะ
สูตรที่ที่เขาบอกกันมาเนี่ยก็คือเติมน้ำส้มสายชูไปสักสี่ห้าช้อน
อืม อืม
ในน้ำนั่นน่ะกวนแล้วก็แช่เท้าลงไป
ค่ะ ค่ะ
นะจนน้ำมันเริ่มไม่อุ่นแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ก็เช็ดเท้า
ค่ะ
เช็ดเท้าแล้วก็
ไม่ต้องล้างน้ำเย็นอีกรอบหนึ่งไม่ต้องอืม
อ่าไม่ต้องแล้วก็เอาถุงเท้าหนาๆเนี่ยสวมซะ
ใส่อืม
แล้วรู้สึกง่วงค่อยไปนอน
ค่ะ
หลักการก็คือไปดึงเลือดจากข้างบน ลงมาข้างล่างเนี่ยข้างบนไม่มีเลือด
อืม
มันก็หนังตามันก็จะปิด เหมือนกับเวลาเรากินอาหารตอนเที่ยง
อ๋อ
นะครับแล้วต้องไปนั่งฟังเลคเชอร์เรื่องหนังๆเนี่ย
อ๋อ โอ้โฮ ง่วงตายเลย
เรามักจะง่วงใช่ไหมเพราะอะไรเพราะว่าเลือดส่วนใหญ่มันจะโดนมาเลี้ยงกระเพาะเพื่อไปย่อย
<laughs> ถูก ถูก
นั้นเลือดจะโดนดึง
อ๋อ
ดึงไปเลี้ยงกระเพาะตรงส่วนนี้
อ๋อ พอเลือดมีน้อยมันก็เริ่มเบลอแล้ว
อ่าเบลอตาเริ่มหนักก็เรียกว่าหนังท้องตึงหนังตาหย่อน
เริ่มง่วงแล้ว อืม ใช่ ๆๆใช่
นะที่เราได้ยินกัน
ใช่
หลักอันนี้ก็เหมือนกันถ้าคุณลองใช้ดูไหม
ค่ะ เออ
ว่าไม่ต้องกินยาละคืนนี้ฉันก่อนนอนห้ามดูหนังตื่นเต้นนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถ้าถ้าดูได้คือดูหนังสือที่มันวิชาการหน่อยหรือหนังสือที่มันหนักสมองหน่อย
อืม
อ่านแล้วมันง่วง
อืม
แล้วก็ไปนอน
ค่ะ
โดยแช่เนี่ย
ค่ะ
นะ ก็คือถ้าเป็นแบบญี่ปุ่นเนี่ยเขาเรียกว่า
ค่ะ
ก็ให้หนุนเปลือกหมอนโซบะ โซบะที่เรากินเนี่ยเป็นเส้นๆเนี่ย
ค่ะ
ก็ถ้าเป็นเป็นเป็นพืชชนิดหนึ่งที่มีเปลือก
เออค่ะ
แล้วก็เอาเปลือกนั้นมาตากล้างความความสะอาดตากแห้งแล้วใส่ยัดเป็นหมอน
ค่ะ
ก็ขายอยู่มีอยู่พักหนึ่งเขาขายอยู่นะฮะ
อืม อืม
ก็เรียกเปลือกหมอนโซบะมันนอนแล้วมันหนุนหัวหัวเย็น
ค่ะ ค่ะ
แล้วไปทำให้เท้าอุ่นก็หลักการเดียวกันก็คือดึงเลือดจากข้างบนไปข้างล่าง
อ้อ อืม
มันจะได้หนังตาจะได้ปิด นะนี่นี่คือวิธีการง่ายที่สุด
อ๋อ ค่ะ
ถ้าที่ถ้าที่เรา
ทุกคนสามารถทำวิธีนี้ได้
ทำทำได้ทำได้
อืม ค่ะ
ใส่ถุงเท้าหนาหน่อย
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ แล้ว แล้วในกรณีของท่านที่ เอ่อ ต้องกินยา เพราะมันมียาบางตัวเหมือนกันที่เป็นตัวกระตุ้นทำให้นอนไม่หลับเหมือนกันนะอาจารย์นะ จะทำยังไงล่ะคะ เราใช้วิธีนี้แล้วต้องไม่กินยาเหรอ หรือต้องยังไง
คือยาก็ต้องตามที่หมอสั่งนะครับก็ต้องให้หมอเป็นคนปรับ
ค่ะ อือฮึ
แต่วิธีการนี้คือวิธีการบอกทั่วๆไป
ค่ะ
นะใครอยากจะลองทำดู
ค่ะ ค่ะ
ต่อให้มียาอยู่ก็เหอะนะแต่สิ่งหนึ่งที่ใจ
อืมค่ะ
ใจไม่หลับนี่นะมันเป็นเรื่องยากเหมือนกัน
นั่นน่ะสิอาจารย์มันข่มตายากนะ
ใจใจ นะใจยาก
บางคนบอกว่าอยากนอนนะแต่มันข่มตาไม่หลับ
สังเกตว่าหลายคนเนี่ย พรุ่งนี้มีธุระสำคัญ
อืม
บอกกับตัวเองว่าคืนนี้ต้องนอนเช้าหน่อย
ค่ะ ค่ะ
ไม่นอนนะคืนนั้นคืนนั้นจะไม่นอน
อืมอาใช่
มันเหมือนกับว่าจิตมันมันโดน มันมันเด็กดื้อ
ค่ะ
พอพูดอีกอย่างมันกลับอีกด้านหนึ่ง
ค่ะ
การที่คิดแบบนั้นคือควรจะบอกว่า
ค่ะ
ไม่ไม่ควรคิดอะไรมากมาย
ค่ะ
สบายสบาย
และคำว่านอนหลับที่ไม่อยู่ในภาวะหรือไม่อยู่ในอาการป่วยที่เรียกว่านอนไม่หลับมันต้องเป็นยังไงอาจารย์ คือขึ้นไปบนเตียงปุ๊บหลับเลย หรือตื่นอีกทีนึงก็ห้าหกโมงเช้าเลย หรือ หรือมันจะต้องเป็นยังไงถึงจะเรียกว่าอยู่ในภาวะปกติ
มันควรจะเป็นอย่างนั้น มันควรจะเป็นอย่างนั้นแล้วก็ตื่นให้สังเกตว่า
อืม ค่ะ
จำนวนชั่วโมงเนี่ยมันเป็นแค่ตัวเลขกว้างๆ
มีหลายคนบอกว่านอนให้ดีต้องนอนวันละแปดชั่วโมง
อันนั้นก็ไม่จริงเสมอไปนะ
อืม
มันอยู่ที่ว่าเมื่อคืนนี้นอนหลับแล้วนอนลึกหรือเปล่า
ลึกนี่มันไอ้คำความหมายคำว่าลึกนี่มันยังไงอาจารย์
คือมี
ไม่ฝัน
มีนะใช่นักวิทยาศาสตร์ก็มีการสำรวจคลื่นสมองมนุษย์
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ว่าคนนี้หลับสนิทหรือหลับไม่สนิทโดยการทำห้องทดลองนะ
อืม ค่ะ
แล้วก็ ก็จับคลื่นสมอง
อืม
นะครับอาจอาจจะเรียกอัลต้าเบต้าอะไรเนี่ยนะ
ค่ะ
เพื่อเพื่อจับสมองว่าคนที่นอนหลับลึกเนี่ย
อืม
คลื่นมันจะลง ลึกคำว่าลึกในที่นี้ก็คือก็จับคลื่นของอันนั้นนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วคนที่นอนตื้นก็คือตื้นตลอดถ้าคนที่นอนตื้นตลอดให้สังเกตว่า มีเสียงอะไรแกรกนิดเดียวตื่น
อื
แต่คนที่นอนหลับลึกนี่ก็คือเมื่อคืนนี้ฟ้าผ่าแรงมาก
ม
หรือมีเสียงอะไรแรงมาก
ยังไม่ตื่นเลย จนหลายคนบอกว่าขี้เซาจังเลย
อ่าอันนั้นน่ะลึกมากเลยคือแบบ
อืม
ไม่รู้ไม่ได้ยินเสียง
การฝันไม่ฝัน มีมีส่วนไหมฮะ
การฝัน การฝันกับการไม่ฝันนี่ก็มีส่วนคือการฝันเนี่ยทำให้การนอนตื้นเขาเขาเชื่อว่าคนที่นอนตื้นเนี่ยมักจะฝัน
อืม อ
นะครับมักจะนอนฝัน
ืม เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่บอกว่าตัวเองตั้งแต่เกิดมาจำความได้ไม่เคยฝันเลย แสดงว่าคุณมีคุณภาพการนอนที่ดี
นอน ที่ดีนะครับ
คือหลับลึกมาก
ดังนั้นอย่างที่บอกย้อนกลับมาว่า
ค่ะ
จำนวนชั่วโมงเนี่ยมันเป็นตัวเลขกว้างๆนะครับมีนักการเมืองหลายคนสมัยของต่างประเทศนะ
อ๋อ ค่ะ
เขานอนวันละสองชั่วโมงครึ่งถึงสามชั่วโมง
ค่ะ
อายุเจ็ดแปดสิบ
อืม
แต่ถ้าเขาได้นอนปกติอันนั้นด้วยหน้าที่บังคับ
ค่ะ
ถ้าเขาได้นอนปกติไม่เขาจะไม่ปาไปร้อยเหรอ
อืม
ใช่ไหมครับเขาก็ยังทำงานได้
ค่ะ ค่ะ
นะครับบางคนเป็นอยู่ที่อย่างที่ผมบอกนะว่า
ค่ะ
การนอนรู้ว่าเมื่อคืนนี้นอนดีหรือไม่เนี่ย
ค่ะ
ให้ให้ดูว่าตื่นมาแล้วสดชื่นอยากลุกเลยหรือเปล่า
อืม
หรือต่อตื่นมาแล้วยังอะไรที่เตียงอยากจะกลิ้งอีกสักพัก
ยังบิดซ้ายบิดขวายังเออ
อยากจะอีกสักห้านาทีนะ
<chuckles> เออเออ
อะไรเงี้ยแสดงว่าเมื่อคืนนี้
ค่ะ
นอนหลับไม่ดี
อาจารย์กำลังพูดถึงคำว่าคุณภาพของการนอน เวลาไม่ได้เป็นตัวบอกว่าคุณมีคุณภาพการนอนที่ดี ต่อให้คุณจะนอนสองชั่วโมงแล้วตื่น หรือคุณจะนอนสิบกว่าชั่วโมง ก็ไม่สามารถที่จะตัวนี้มาวัดได้ว่าคนนอนสองชั่วโมงจะมีคุณภาพการนอนดีกว่าแปดชั่วโมง
เช่นเช่น
หรือแปดชั่วโมงจะมีคุณภาพการนอนดีกว่า
บางบางประเทศนี่ก็จะมีการนอนกลางวัน
อืม
หลังเข้าเที่ยงแล้วก็จะนอนกลางวันงีบหนึ่งสัก
ค่ะ
พักสักสองชั่วโมงแล้วค่อยทำงาน
ค่ะ ค่ะ
นะครับบางคนเนี่ยถ้าได้นอนเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงเนี่ยตื่นมาตอนบ่ายนี่รู้สึกว่ายังไม่พอ
ค่ะ อ่า
แต่บางคนหลับสิบนาทีแล้วนั้นน่ะ
ค่ะ
ตาสว่างเลย
เออ
อะไรมาแล้วแต่
ใช่
นะครับ
บางครั้งเนี่ยเราเราสังเกตดูสิคะเวลาทำงานแล้วเราได้ลองงีบสักพักหนึ่งนะ สักสิบกว่านาทีมันกลับรู้สึกมันอิ่มๆยังไงก็ไม่รู้
แล้วถ้าตามหลักวิทยาศาสตร์คุณภาพของการนอนเนี่ย
ค่ะ
ควรจะทำแบบประเทศที่เขานอนกลางวันโดยเฉพาะคนที่มีอายุแล้ว
ยังไงคะ
ก็คือกินข้าว พออิ่มตอนมื้อเที่ยงเนี่ย
ค่ะ
แล้วก็งีบสักหน่อยนึงอย่างน้อยสักครึ่งชั่วโมง
ทุกคนใช้ได้หมดเลยไหม <laughs> ไม่ต้องผู้สูงอายุก็ได้
จริงๆถ้าทำได้เนี่ยมันเหมือนกับว่า
อ่า ค่ะ
ถ้าเราตื่นเช้าตอนตีห้าหรือหกโมงเช้าแล้วเราได้พักกลางวันตอนนี้สักหน่อยหนึ่งเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันจะทำให้เหมือนกับเรารีชาร์จแบตเตอรี่แล้วพอช่วงบ่ายเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันก็จะสดชื่นเหมือนกับบางคนก็เปรียบเทียบไงว่า
ค่ะ ค่ะ
ให้คนไม่นอนกลางวัน
ค่ะ
แล้วทำงานจนถึงห้าโมงครึ่งหกโมง
อืม
กลับให้นอนกลางวันสักครึ่งชั่วโมงแล้วชั่วโมงหนึ่ง
ค่ะ
วัดคุณภาพของเนื้องานเนี่ย
อ่าฮะ
คนที่ได้นอนกลางวันเนี่ยเนื้องานดีกว่า
จะดีกว่าอืม
ดีกว่า
ค่ะ
แต่ประเทศที่เขาบอกว่าโอ้ยพวกนี้มันขี้เกียจกลางวันยังนอนเลย
ค่ะ ค่ะ
นอนเหมือนหมู
อ่า
อะไรพวกนี้ซึ่ง
ก็แล้วแต่
ซึ่งมองถึงคุณภาพชีวิตผมว่าการนอนกลางวันได้เนี่ย
อืม
มันจะมีผล ดีกว่า
แล้วนอนกลางวันในความหมายของอาจารย์คือหนึ่งชั่วโมงสิบนาทีหรือยังไงฮะ
แค่แค่แบบว่า งีบสักพักบางทีอาจจะไม่ได้นอนด้วยซ้ำไป
อืม
ให้พักผ่อนหลับตา
ประมาณครึ่งชั่วโมง
ไม่ทำอะไร
อืม
ไม่แชทไม่อะไรสักครึ่งชั่วโมง
<chuckles> ค่ะ
นะครับ
ค่ะนะคะ
มันจะได้แบบสบายๆ
แสดงว่าในความคิดเห็นของอาจารย์ ความคิดเห็นส่วนตัวของอาจารย์ อาจารย์มองว่าการนอนเนี่ยขอกลับไปที่เวลาสักนิดนึงค่ะอาจารย์ เอ่อ หลายคนบอกว่าต้องนอนสี่ทุ่ม นะ สี่ทุ่มห้าทุ่มต้องนอนละ ตื่นตีห้า อันนี้อาจารย์บอกว่าฟิกอย่างนี้ไม่ได้
ผมไม่ได้หมายความว่าฟิกอย่างนั้นไม่ได้หมายความว่าจำนวนแปดชั่วโมงเนี่ย
อ่า ค่ะ
ไม่ได้บ่งบอกถึงคุณภาพการนอนที่ดี
แล้วจำเป็นต้องนอนสี่ทุ่มแล้วตื่นตีห้าไหม ทุกคนต้องเป็นอย่างนี้ไหม
ถ้าเป็นไปได้
ควรจะเป็นแบบนี้เหรอคะ
ควรจะเป็นอย่างนี้เพราะอย่างที่เราเคยพูดเสมอว่า
อืม นาฬิกาชีวิตนะ
ในการชีวิตเนี่ยก่อนห้าทุ่มเนี่ย
อืม ค่ะ
ควรจะนอนแล้ว
ถูกต้องค่ะ
เพื่อให้เลือดเนี่ยกลับมาเก็บกักที่ตับ
ค่ะ
ตับจะได้ซ่อมแซมส่วนสึกหรอ
ค่ะ
ถ้าเป็นเด็กก็จะเป็นโกรทฮอร์โมนอย่างที่เราพูดถึงว่าเด็กอยากจะโตเอาอยากจะโตทำไม
ค่ะ ค่ะ
คุยกับเพื่อนถึงตีสองตีสามทำไมไม่รีบนอน
อ่า อ่าฮะ
นะครับเพราะว่าสมัยนี้สื่อมันเยอะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับโทรศัพท์มือถือก็โอ้โหไปได้ไกลแล้วนะครับ
อืม อือฮึอือฮึ
แล้วไม่นอนกลางคืน
อืม
ไม่เข้านอนเร็วๆแต่อยากจะสูง
ค่ะ ค่ะ
นั้นอยากจะสูงได้ไงในเมื่อโกรทฮอร์โมนเขาจะทำงานคุณไม่ให้เขาออกมาทำงาน
เพราะนั้นใครอยากจะให้ลูกหลานสูงห้าทุ่มต้องนอนแล้ว
ก่อนห้าทุ่มต้องนอนแล้ว
ต้องก่อนห้าทุ่มแล้ว
พอหลับสนิทสักสองชั่วโมง
ค่ะ
นะครับตีหนึ่งปลายปลายตีหนึ่งเนี่ยโกรทฮอร์โมนจะเริ่มออกมา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไปกระตุ้นมวลกระดูกให้เด็กสูง
เออ ค่ะ อาจารย์แล้วระหว่างระหว่างนอนก่อนห้าทุ่ม กับตื่นตีห้าอันไหนควรจะต้องทำมากกว่ากัน เพราะอย่างอย่างอย่างอ้อยมองว่าอย่างนอนก่อนห้าทุ่มเนี่ยมันมันมีความเป็นไปได้สูงแต่ไอ้ตื่นตีห้าเนี่ยบางท่านก็พยายามนอนมันก็นอนไม่ถึงตีห้าสักทีโดยเฉพาะคุณลุงคุณป้าหลายๆท่าน
คือไอ้เรื่องเวลาตื่นเนี่ย เวลาตื่นเนี่ยยังไม่ไม่ไม่ fix เท่าไหร่
อ๋อยังไม่ฟิกเท่ากับเวลานอนเวลานอนยังไงขอก่อนห้าทุ่ม
ถ้าตั้งเป็นนาฬิกาชีวิตของของแพทย์จีนเนี่ยคือนอนก่อนห้าทุ่ม
ค่ะ อ่าฮะ
ตื่นประมาณตีห้าตีห้าครึ่ง
อืมอันนี้จะดีมาก
นะครับ จะดีมากแล้วก็ช่วงนั้นก็รีบขับถ่าย
อ่าอ่า ค่ะ
เพราะว่า ของเสียที่หมักหมมมาทั้งวันทั้งคืนเนี่ย
ค่ะ
มันจะต้องโดนขับออกในเวลาช่วงตีห้าถึงเจ็ดโมงเช้าที่เราบอกว่านาฬิกา
อื
ชีวภาพเนี่ย
มอ่า
ลำไส้ใหญ่ทำงาน
ค่ะ
ถ้าได้ถ่ายตอนนั้น
ค่ะ
ของเสียที่หมักหมมมาทั้งวันเนี่ย
ค่ะ
มันก็จะได้ขับออกไป
กี่โมงนะคะอาจารย์ที่
ตีห้าถึงเจ็ดโมงเช้า
ตีห้าถึงเจ็ดโมงเช้าในการขับถ่าย
ครับ
นะคะถึงเจ็ดโมงเช้าแล้วอย่างคุณลุงคุณป้าหลายท่านอาจจะบอกว่าโอเคอาจารย์บอกว่าเวลาตื่นยังไม่ค่อยฟิกเท่ากับเวลานอน ทุกวัยควรจะต้องนอนก่อนห้าทุ่มถูกไหมคะสี่ทุ่มนี่ต้อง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 ขึ้นเตียงละ
ถ้าตาม ถ้าตามทฤษฎีแพทย์จีน
อ่านะคะต้องขึ้นเตียงตอนประมาณสี่ทุ่มกว่าละแล้วก็ได้นอนตอนประมาณห้าทุ่มนะคะเดี๋ยวเราจะกลับมาถามอาจารย์กันค่ะว่าแล้วถ้าสมมุติว่าโอเคเราสามารถที่จะกำหนดเวลานอนเราได้ก็คือสี่ทุ่มกว่านอนแล้วเริ่มแบบคงได้หลับจริงๆประมาณห้าทุ่มนะคะแต่คุณลุงคุณป้าบางท่านบอกว่าแหมตื่นตีห้าเนี่ยฉันก็อยากตื่นนะตีห้าเนี่ยอยากนอนนานๆแต่มันตื่นไม่ได้สักทีบางท่านก็ตีสองก็ตื่นละบางท่านก็ตีสี่ตีห้าก็ตื่นละนะบางคนนี่เที่ยงคืนก็สะดุ้งตื่นมาอีกรอบหนึ่งละเดี๋ยวเราจะกลับมาคุยกับอาจารย์กันค่ะว่าเวลาก่อนนอนนะเราเข้านอนได้ตามเวลาที่แพทย์จีนระบุไว้แต่ตื่นนอนเนี่ยเราเรากำหนดไม่ได้ว่ามันจะต้องตื่นเวลากี่โมงมันมีวิธีอะไรไหมหรือถ้าตื่นไม่ได้ตรงตามวิธีนี้เนี่ยมันจะมีเหตุผลอะไรและการนอนไม่หลับจะส่งผลเสียให้กับเราต่อไปในอนาคตอย่างไรบ้างนะฮะช่วงนี้เราพักกันสักครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมาคุยกันใหม่ค่ะ